หนังสือเสียงเล่มนี้เป็นเรื่องราวนิทาน บอกเล่า เด็กหญิงคนหนึ่ง ชื่อว่ามีนา ซึ่งมีรูปร่างเล็กบอบบาง เธอมักจะชอบอ่านหนังสืออยู่คนเดียว ไม่มีเพื่อนไม่สนิทกับใครเลย แล้ววันหนึ่งมีบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เพื่อเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล เดี๋ยวไปฟังกันดูนะคะว่าชีวิตของมีนาจะเปลี่ยนไปอย่างไรค่ะ
วันหนึ่งเธอได้พบกับเพื่อนใหม่สามคนที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เพื่อนคนแรกคือตาหวาน เด็กที่ร่าเริงและชอบโน้มน้าวจิตใจ เธอมักจะรู้ว่าจะทำอย่างไรให้มีนาหัวเราะได้ คนที่สองคือพลอยดาว เด็กสาวผู้เงียบขรึมและมีพรสวรรค์ในการวาดภาพระบายสี คนที่สามคือสายรุ้ง เด็กสาวใจดีและอ่อนโยนที่คอยช่วยเหลือผู้อื่นเสมอในเวลาที่ต้องการความช่วยเหลือจากเธอ ในตอนแรกมีนารู้สึกประหม่าเล็กน้อยที่ต้องออกไปเที่ยวกับเพื่อนใหม่เหล่านี้ เธอไม่เคยมีเพื่อนจริงๆมาก่อน และเธอก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้ากับคนกลุ่มนี้ได้หรือไม่ แต่เมื่อพวกเขาได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น เธอก็เริ่มรู้สึกสบายใจกับการอยู่ร่วมกับเพื่อนเหล่านั้น วันหนึ่ง ทั้งสี่ตัดสินใจที่จะสำรวจป่าด้วยกัน พวกเขาใช้เวลาในการเดินทางทางป่าเป็นเวลาหลายชั่วโมง ชื่นชมต้นไม้สูงใหญ่ และก็ฟังเสียงนกร้อง เดินย่างก้าวอย่างสบายใจ ทั้งสามเดินร้องเพลงกันอย่างสบายใจ ด้วยความเพลิดเพลินและความสนุกสนาน ทำให้พวกเธอลืมทุกอย่าง ขณะที่พวกเขากำลังหันหลังกลับบ้าน พระเจ้า พวกเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย มีนาร้องเสียงหลงออกมาอย่างตกใจ สีหน้าและแววตาของเธอกังวลใจมาก เมื่อรู้ตัวว่ากำลังหลงทาง พวกเราหลงทางแล้วจะทำอย่างไรดี เสียงของมีนาตะโกนบอกเพื่อน ใจเย็นๆไว้พวกเรา มันต้องมีทางออก สายรุ้งบอก ขณะนั้นก็ชวนเพื่อนเดินไปรอบๆอย่างไร้จุดหมาย พยายามหาทางกลับไปสู่หมู่บ้านให้ได้ ยิ่งเดินก็ยิ่งรู้ว่าหลงทาง และเริ่มท้อแท้สิ้นหวัง มีนาเริ่มตระหนก จินตนาการถึงสิ่งเลวร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นกับพวกเขาในป่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราในป่านี้จะทำอย่างไร ใครจะช่วยเราบอกทีเถอะ เสียงสั่นคลอของมีนาเอ่ยถามขึ้น แต่ตาหวานและดุจดาวสายรุ้งยังคงสงบนิ่ง พวกเขารู้ว่าจำเป็นต้องคิดแผน หากจะเอาตัวรอดจากป่าให้ได้ ดังนั้นพวกเขาจึงนั่งลงและคุยกันยาวนาน ท่ามกลางความเงียบในป่าลึก โดยพยายามคิดว่าควรทำอย่างไรจึงจะออกจากป่านี้ไปให้ได้ หลังจากปรึกษาหารือกันอยู่นาน พวกเขาตัดสินใจลองค้นหาดาวเหนือ เพราะหากว่าหาตำแหน่งดาวได้ ก็จะทราบว่าจะไปทางไหน ดังนั้นทั้งสามคนจึงใช้เวลาในคืนนั้นแหงนมองท้องฟ้าเพื่อค้นหาแสงลิบหรี่จางๆของดาวเหนือ
ในที่สุดพวกเขาก็พบมัน เย่ ดูนู่นสิ ฉันเจอมันแล้ว สายรุ้งบอกเพื่อนๆอย่างดีใจ มันเป็นแสงระยิบระยับเล็กๆบนท้องฟ้า แต่ก็ทำให้ใจของเด็กๆมีความหวัง พวกเขาออกเดินทางตามทิศทางของดวงดาว เดินผ่านป่าด้วยพลังและความมุ่งมั่นที่เพิ่มมากขึ้น เด็กสาวทั้งสามออกเดินนำทาง ในขณะที่ตาหวานก็ยื่นมือออกไปจับไหล่ของมีนา พร้อมเอ่ยว่า พวกเราต้องออกไปจากที่นี่ได้อย่างแน่นอน สายตามุ่งมั่นของเพื่อนทั้งสาม ทำให้มีนารู้สึกมีพลังขึ้นมาด้วยเช่นกัน พวกเธอทั้งสี่คนเดินตามแสงดาว และหลังจากเดินไปไม่กี่ชั่วโมง ในที่สุดก็เห็นแสงจากหมู่บ้านในระยะไกล พวกเขาทั้งสาม เดินนำ โดยมีมีนาเดินตาม ออกจากป่าได้โดยปลอดภัย ชัยโย พวกเราทำสำเร็จแล้ว ทั้งสี่คนตะโกนพร้อมกัน และก็กอดคอกันอย่างมีความสุข รอยยิ้มเผยขึ้นมาจากใบหน้าของเด็กสาวทุกๆคน จากนั้นมีนาก็ได้รู้ว่าเธอได้พบเพื่อนแท้แล้ว นั่นคือตาหวาน พลอยดาว และสายรุ้ง เพื่อนทั้งสามคนแสดงให้เธอเห็นว่า แม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด ก็ยังมีความหวังอยู่เสมอ และเธอก็รู้ว่าไม่ว่าจะเผชิญกับความท้าทายใดๆในอนาคต พวกเขาจะร่วมเผชิญด้วยกันเป็นทีม และจะผ่านมันไปได้เสมอด้วยความกล้าหาญ